เพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือมันเป็นวาระใหญ่ของวงการหมอลำที่ต่างภูมิภาคหรือต่างอาชีพต่างสาขาสิได้เห็นว่า โอ้ ไม่แปลกใจเลยที่หมอลำฟีเวอร์ ก็เพราะเพิ่นกลมเกลียวกัน เพิ่นสามัคคีกัน เพิ่นเคารพต่อครูบาอาจารย์ เพิ่นก็เลยยิ่งใหญ่วงการหมอลำเฮานะครับ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยนะครับ มื้อนี้ก็ขอบพระคุณไปยังนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ บ่ว่าสิเป็นที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เอ่ยมาบ่ว่าสิเป็นพี่ยานะครับ นี่จากรัตนศิลป์นะครับ แล้วก็พ่อวีรพงษ์วงศิลป์ ศิลปินผู้ไทย พ่อพระเอกคายอ้อคนนี้นี่ มื้อนี้แม่ก็มานะครับ แม่สุภาพ บ่ว่าสิเป็นคุณแม่อุษานะครับ นี่จากหนึ่งในสยามนะครับ แล้วก็พี่อุ๊ดจากหนูพานวิเศษศิลป์ครับ แล้วก็มื้อนี้พร้อมหน้าเฮียงตากันแทบทุกคณะเลย บ่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่าบางเว้นก็เอ่ยไปหมดแล้วนะครับเนาะ เอา ช่วงนี้ครับเป็นช่วงพิเศษ ถือว่าเป็นวาระที่นะครับตรงกับ 19 ปีของอีหล่าน้อยครับ 3 ปีที่มามอบความสุขให้แฟนๆ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ครับ มาสมัครกับพ่อโจหลังฮ้าน ตั้งแต่อายุ 16 ปีครับ ดีใจนำความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างครับ อ่ะ กับวันเกิดเบิร์ธเดย์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. แม่เฟิร์นมาเซอร์ไพรส์เลยนะจ๊ะวันนี้ เอา ใครมีเค้กมาเลยครับ ใครมีเค้กมาเลยจ้า ทุกคนเลยนะจ๊ะ ทุกคนเลยจ้ะ
รวมเค้กนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เราเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในค่ำคืนนี้นะครับ ร่วมอวยพรให้สำหรับอีหล่ากันแล้วกัน ผู้ใดอาวุโสก่อนหมู่จะได้เหนียว
เอาแม่อุสากับแม่แม่ก่อน แต่ละพญา แต่ละพญา
คุณแม่อุสา
ครับ
เออ
ดีใจภูมิใจเนาะ มื้อนี้เป็นวันเกิดอีหล่าเนาะ อุ๋งอิ๋ง ที่แม่สิขออวยพรให้เด้อ เอา วันเกิดเจ้ามื้อนี้วันที่ 13 เนาะค่ะ วันเกิดเจ้ามาฮอดแล้ว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ เรื่องปักปีจังไรให้ห่างไกลอย่ามาไกล ทำแนวใดบ่พอได้ให้ไหลมา อย่าเขินขาดเด้อ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาปกครองหุ้มคุ้มเจ้าจงเจริญ เงินทองของหาได้ น้ำใจมันหายากลูกเอ้ย จากใจจริงของคุณยายมาอวยพรให้มื้อนี้ ขอให้เจ้าจงเจริญเจริญเด้อ
สาธุ
ย่าอุสา ย่าสุภาพครับ
ครับผม คุณย่าสุภาพครับ เชิญครับ
วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 เป็นวันเกิดของอีหล่าหลานสาวคนสวยของคุณย่าเนาะ ให้อีหล่ามีความสุข Happy birthday to you ให้มีความสุขตลอดไป ร่ำๆ รวยๆ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความนึกความปรารถนาเด้อลูกเด้อ อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำร่ำรวยรวย สุขีสุขัง มีสตางค์ใช้บ่อึดบ่อยาก อย่าเจ็บอย่าจนเด้อลูกเด้อ สาธุ
โอ้ อวยพรทันสมัยมากนะครับ
ฟังพ่อพี่ได้ไหม
ครับผม พ่อเชิญครับ
ครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี วันที่ 13 หนูน้อยมหัศจรรย์ ซุปตาร์ของแผ่นดินอีสาน คุณปู่เนาะ คุณปู่เรียกคุณปู่ครับ ภูมิใจในตัวหนู แล้วก็ดีใจกับพ่อแม่หนู เพิ่นว่าเบิ่งงัวให้เบิ่งหาง เบิ่งนางให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ หนูทำดีมาตลอดตั้งแต่หนูย่างก้าวเข้ามาอยู่กับพ่อโจ ใจจริงจากปู่อยากให้หนูยึดจากมื้อนี้คืนหลัง ให้เป็นจังซี่ตลอดไป เป็นขวัญใจของแฟนคลับแฟนเพลง แฟนคลับของอีหล่า ตั้งแต่อีหล่าย่างก้าวเข้ามาอยู่สาวน้อย ก็เป็นแฟนคลับที่สุดยอด พ่อแม่อวยกำเนิด พ่อแม่ผู้สร้าง อันนี้เป็นว่าให้เป็นคนดี และให้เคารพผู้มีพระคุณเด้อลูกเด้อ และกันตลอดไป เจริญรุ่งเรือง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินทางไปไสจะพบปัญหาจะบ้านไหน พ้อแต่สิ่งดีๆ ในชีวิต เจริญ เจริญ แล้ว จงรักภักดีต่อผู้มีพระคุณ พ่อโจ แม่สนุช แล้วก็พ่อแม่ตัวเองนะลูกนะ เจริญครับ
สาธุ
เป่าก่อน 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 ค่อยแฮป
เป่า ต้องเป่าทุกก้อนใช่ไหม เหลืออีกหนึ่งก้อน เหลือนี่ เหลือนี่ เป่าสิ
ถอยออก ถอยออกเลย นี่แหละ
วันนี้ช่างภาพเยอะนะครับ ยืนสวยมากนะครับ เขารอถ่ายรูปครับ ไม่มีอะไร ยิ้มหวานๆ เลยครับ